โอ้เรามาถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วทุกคน
ส่วนด้านซ้ายก็เลยเป็นสวนไม้สีเงินนะครับ ไม้สีเงินก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็จะมีต้นบงใบสีเงินนะครับต้นนี้ก็จะเป็นอากาเวใบสีเงินนะครับ ต่อมาต้นนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มจิกใบสีเงินนะครับ
พี่โปรดเห็นไหมครับ
ส่วนทางขวามือเราจะเป็น วงเวียนหมายเลข88นะครับที่มีหลังคาใหญ่สูงๆจะเป็นสวนตะบองเพชร2นะครับ ด้านในสวนตะบองเพชร2ก็มีไดโนเสาร์อยู่50สายพันธุ์นะครับ ตอนนี้จะเป็นจุดจอดให้ลูกค้าลงถ่ายรูปตามอัธยาศัยนะครับ ลูกค้าถ่ายรูปเสร็จ สวนตะบองเพชรเสร็จเดินไปทะลุมุมฝั่งโน้นนะครับ ไปนั่งรถกลับที่อาคารร้านกาแฟไดโนเสาร์นะครับ ไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์คอยาวที่สุดใน
ตัวใหญ่เลย โอ้ ใช่ ไปเลย โอ้โห ครับ โอ้ ไหน โอ้พี่โปรดตัวใหญ่มากเลยพี่โปรดดูคอมันสิพี่โปรด พี่โปรดดูคอมันสิ ดูไดโนเสาร์คอยาวสินู่น โอ้คอยาวมาก มาเร็วๆเร็วว้าว
ฟ้าน่ะ
มันจะกัดไหมอะ ฟันไดโนเสาร์ไหนเอามือใส่สิ เอามือใส่สิ เอามือใส่
ยัดตัง
เออเอามือใส่ด้วยจะกัดไหมอ้าวไดโนเสาร์กัดด้วย เจ็บไหม เจ็บ <laughs> ไดโนเสาร์กัดมือเจ็บเลยเหรอ
ดูแต่เสาตัวนี้
ครับ
แล้วไปแต่เสาตัวนี้จังอ่ะ แป้ง แต่เสาตัวนี้
ไดโนเสาร์จระเข้เหรอ
แต่เสาตัว ไงอ่ะ
อ๋อจะขี่อ่ะขี่ โอ้พี่โปรดได้ขี่ไดโนเสาร์
ไป
โอ้
ไปสิ
ไปสิ
ว้าย
ว้า
ไอ้ตอนนี้ที่สาวเสียงเหรอ ที่สาวหัวที่สาวอ่ะ จะดีจะดี
นิ้วจะกระจีดาวไดโนเสาร์เหรอ
ที่สาว ว้า ที่สาว
ครับ
ขอดูหน่อยว้า ที่สาวอ่ะ ว่า ที่สาวกุ้ง
ชอบไหมครับ
ที่สาวกุ้ง
อืม
ไปดูได้ เสียงเหรอ
ครับ
ไม่ดู น่าตัว
น่ากลัวเหรอมันดูน่ากลัวเหรอลูก
นี่ไง
อ๋อมันดู
นี่ฟ้าเจ้าอ่ะ
อ๋อมันมีฟันด้วยฟันมันแหลมคมมากเลยใช่ไหม น่ากลัว
ไม่เป็นสาวไปดูไป ไปแล้ว แม่ดูไปที่สาว แป้ง
ครับ
ที่สาว ตัว
ไดโนเสาร์น่ารักระวังนะลูก
เดี๋ยวดู
ครับอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่โปรด
โอ้ตัวใหญ่จังอ่ะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
แม่ตัวใหญ่อ่ะ
ครับ
ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ แม่ดูมันเนอะ เป็นชาวพี่บี
ไหนไดโนเสาร์เบบี
แม่ เยอะจับ
ไหนไดโนเสาร์เบบี
แม่เยอะจับมัน แม่เยอะจับ แม่เยอะจับ
จับเลยพี่โปรดจับเลยลูก
แม่จับเลย
ให้แม่จับเหรอแม่จับ
จับ
จับตรงไหนมันจับขา ลูกขามันพี่โปรดจับดูสิ
ไม่เหรอ
น่ารัก
แม่ตัวใหญ่อ่ะ
น่ารักเหรอลูก
แม่ตัวใหญ่
ครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
แม่แม่ แม่เจ๊ที่สาวสองอ่ะ โอ้โห แม่เจ๊ที่สาวตัวใหญ่แม่เยอะด้วย ตัวใหญ่จังอ่ะ ตัวใหญ่
ครับ
แม่ แม่มีแต่ที่สาวไข่
ครับ
แม่มีที่สาว แม่แต่ที่สาวไข่ ได้ไหมอ่ะ แม่ดูใจสิ ไม่ได้ ดูสาว น้อง แม่
ครับโอเคเอาจับสิ โอ้ไข่ไดโนเสาร์
ออกไม่ได้
โอ้ยออกไม่ได้เลยไดโนเสาร์จับพี่โปรดเหรอ ออกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ ดูจับใจไม่ได้เลยอ่ะ
จับไม่ได้
แม่ตุ้งไม่ได้
ครับ
แม่ไม่ได้จับ
โอ้มีไข่ใหญ่ด้วยโอ้ขึ้นเลยเหรอ ขึ้นไปเลย
แม่ไม่ได้ดูจับ
ครับ โอ้
แต่จะจับไข่ออกไม่ได้ ไป มันก็ตัว้ไทยอ่ะ
โอ ใช่ ไดโนเสาร์เยอะเลยเห็นไหม
ไปสิ ที่ไหนอ่ะ
ครับ ใช่
นี่อยู่นี่นี่นี่
โอ้พี่โปรด bye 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 ไดโนเสาร์หน่อยเร็ว
ใครเห็นไดโนเสาร์ยกมือขึ้น
เอ๊
ใครเห็นแพนด้ายกมือขึ้น ไหนแพนด้า
ได้จิ
อุ้ยอันนี้กลับบ้านก่อน
ติดเขาติดไอ้ตา อะไร ดูเหรอ
โอ้ดูสิมีตัวอะไรบ้างพี่โปรด ตัวกบ
กิ้งก่า
กบ
เฮ้
จระเข้เหรอ
ลูกเหรอดู ไง ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ นี่เนี่ย แป้งดู
ครับ
มันไปเลยอ่ะ ไปเลย ดูเป็นไดโนเสาร์ว่ายน้ำ
โอ
ได้โนเสาร์ว่ายน้ำอ่ะ
ไดโนเสาร์ว่ายน้ำ
อ่ะบ๊ายบายไดโนเสาร์หน่อย
อ่ะบ๊ายบายไดโนเสาร์หน่อยเร็วบ๊ายบาย
ไปหามา ไปหา ไปหาบอก